สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมื้อนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับเช่นเก่าเช่นเดิม เราก็มากับอาจารย์คนเดิมครับบ่าวเต้ยเนาะ ต่อลำโพงเหมือนเดิมนะครับเนาะ
เหมือนเดิม
หมายเดิม
ไม้เดิม
จัดเหมือนเดิม
จันเหมือนเดิม
<laughs> มื้อนี้ก็ มาขำเพื่อเอาเนาะบ่าวเนาะ อากาศก็เป็นจั่งใดอีกพี่น้องบาดนี้ เป็นครึมๆเด้ครับ รถเกี่ยวกะ จักยังเป็นยังเนาะบ่าวเนาะเสียงดังหัวขากหัวขากอยู่ครับ
รักเนาะ
เอาลองเบิ่งเนาะ ขันสิมานเนาะ
มันช่วง มันช่วงเกี่ยวข้าว
ช่วงเกี่ยวเขาก็ต้องทำใจครับขันมันก็เป็นจังซี่แหละครับขันอยู่เฮียนซื่อๆก็บ่เป็นหยัง
มันเป็นช่วงเกี่ยวข้าว
<laughs> ขันอยู่เฮียนซื่อๆก็สินอนบ่หลับอีกเนาะบ่าวเนาะ
นอนบ่หลับ
นั่น
กินข้าวบ่ลง
เนี่ยกินข้าวบ่ลงว่าซั่นพี่น้องคันบ่ได้มาต่อนก เอาลองเบิ่งเนาะบ่าวอีสานเอานกใหม่มาเด้อครับมื้อนี้ ก็บ่ใหม่ดอกพี่น้องฝึก นี่ล่ะเที่ยที่สิบห้านี่ครับ นกตัวนี้ คือเด้ เสร็จเสร็จตัวนี้ ตัวลงไปพุ่นเด้อเดี๋ยวจะฝึกนกใหม่เฮาได้ยินแต่มื้อนั้นแล้ว
แล้วแต่คันว่า รถเกี่ยว
บ่เป็นหยังลองเบิ่ง หาประสบการณ์ให้มันต้องได้ทุกอย่าง คันมื้อนี้บ่มานก็สิ พอพิจารณาแหละครับฮือรถมาเด้อเด้อพี่น้องสักครู่ครับ ว่าแล้วตัว นี่เนาะพี่น้องเนาะหม่องที่บ่าวอีสานได้มื้อนั้น อยู่นี่ครับ เสียงใหญ่ เสียงใหญ่แบบทึมนะครับ ยังมีนกขันอยู่ครับ เอาว่าเบ้าไป ลงไปพุ่นบ่ตัว
คนอยู่
เออเขาสิต่อพุ่นมันมีต้นสะแบงต้นหนึ่งอยู่หั่นเอาเบิ่งไว้แล้ว เออเขาสิลองกับนกตัวนี้เบิ่งหามันเหยียบง่ายอะนะอยากให้มัน ได้เชลยอะนะ
แล้วแต่คันว่ามีคนมารบกวน
บ่รู้ว่ะเดี๋ยวเบิ่งลักษณะก่อน ถ้าว่าสั่นก็สิตามลงไปขี่ลงไปนี่นะ
แม่นขี่ลงไป น้ำคลองน้ำนี่เลย
เคเคเคแต่ว่าคนคือหลายแต่ว่าแบบใดน้อยนะ เป็นตะคือบ่ล่ะเบา
บ่รู้แหล้วก็แล้วแต่ตัว
หนีไปสิบ่ดีกว่าติเนาะ
แล้วแต่ตัว
เอาเอารุ่นเบิ่งพี่น้องครับเดี๋ยว จังไดบ่าวอีสานเบิ่งสถานการณ์ก่อนครับให้บ่าวเต้ยเราลงไปก่อนไปบ่าว ติดตามครับผมมื้อนี้ว่าสิเป็นจังไดนะครับสิออกมาเป็นรูปแบบใด มันๆบ่าว โอ้พี่น้องครับ เพอมือสองมือครับเป็นเกี่ยว เขาสิเบิดแล้วนะครับผม ฤดูกาลก็สิเบิดแล้วเนาะ ภาพที่มีห่วงเขาเหลืองๆนะครับผม ก็ใกล้สิเบิดแล้วนะครับจักหน่อยก็จะเป็น ภาพที่กันดารแล้วก็แห้งแล้งนะครับผม ภาพที่ แห้งแล้งนะครับ รถเกี่ยวแบบพุ่นแหละครับ โอ้พอดีเดินเพิ่นเกี่ยวสิแล้วครับนะ แก้วครับแก้วเห็นว่า มาแถวแถวนี้อีก แต่ว่าแถวนี้เกี่ยวเบิดแล้วครับ นี่ครับต้นที่ว่าบ่าวอีสานสิมาลองเบิ่งนะครับผม เห็นมีนกตัวหนึ่งอยู่นี่แหละครับมือนั้นมันบ่ขามไปพุ่นเนาะ สงสัยตัวนั้นสิคุ้มอยู่หันมันเลยบ่ขามไป หรือว่ามันบ่สู้กับบ่จักนะครับ เดี๋ยวลองลุ้นเบิ่งครับผมมือนี้ สิเป็นจังไดรถเกี่ยวเขาก็เกี่ยวแล้วพอดีเลยครับนี่ เหมาะเหมาะครับ สิใส่นี่แหละครับลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามครับผมว่าเป็นจังไดครับมือนี้ นี่ครับพี่น้องตัวตัวน้องเขาเนาะ ปีก็หลุดมากแต่อยู่บ่าวอีสานไปต่ออยู่สตึกกับอายนะ พึ่งโป้งครับนี่ เดี๋ยวลองเบิ่งครับผมว่าสิขันบ่นะครับสิใส่ไว้นี่แหล้วครับนี่ ต้นสะแบงนี่ เพื่อมีนกเขาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวลุ้นเบิ่งครับว่า สิขันบ่นะครับหรือว่าสิเฮ็ด สิหมานบ่ครับมื้อนี้เที่ยที่สิบห้าครับนกตัวนี้ นกเขาตลอดครับแต่ว่าบ่ทันได้เคยได้เชลยนะครับผม <laughs> โอ้ เอาลุ้นเบิ่งพี่น้องติดตามครับ ลุ้นเบิ่งพี่น้อง ว่าสิทำได้บ่มื้อ ติดตามครับติดตาม โอ้พี่น้องเอ้ยนั่งท่าบักโดนครับ จนเหงานอนครับ นกป่าหัวแต่มาครับ นกไม้กับหัวแต่คันครับ นี่ครับเสียงนกป่าอยู่นี่ มึงนกไม้มันสิเอิ้นเอาบ่ครับมึงให้มันขันโยนอยู่ เอาเอิ้นแล้วครับ ขันโยนแล้วครับ กล้องโตตั้งไว้น่าจะเบิดแบตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวอีสานนั่งอยู่นี่ก็เป็นชั่วโมงแล้วครับ กำลังขันอยู่ครับ มันบ่ได้ยินนกป่ามันเลยบ่ขันครับ ผลเสียงนกป่าอยู่พูนครับบักไกล จักสิมาบ่ดอกครับ เสียงกลางครับนกป่าเนาะ ลุ้นเบิ่งพี่น้องลุ้นเบิ่งครับ นี่ครับเสียงนกป่า บ่แม่นสิมีคาลมอยู่บ่ครับ นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วเขาวะ เขาวะ เฮ้ยตีตะไลมาพี่ดิ เฮ้ยคือมาหนีวะ นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่ เออเอาบอกละนกไหม นกป่าอยู่ใกล้บ้าวอีสานนี่ครับนี่นี่นี่ เอาละครับขันโยนอยู่ ไปแล้ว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 พี่น้อง เขาแล้วครับ ละ ละ คู่แล้วครับ คู่ใส่กันแล้ว เอาเต้นไปแล้วพี่น้อง นกไม้สิเฮ็ดได้บ่มือนี่ เต้นไปแล้วครับเต้นไปแล้ว เฮ้ย ไกลแล้วครับไกลแล้ว ปั๊บ อุ้ย งูนกป่าเห็นเพนียดแล้วครับ โอ้คู่อยู่คู่อยู่ ต่างตัวต่างคู่อยู่ครับ เฮ้ยนกป่าเต้นนี้ เอาแล้วครับ คู่ใส่กันอยู่ครับ ป้าถาบักโดนว่ะพี่น้อง นี่เสียงนกแม่ยังอยู่ไกลๆบ่าวอีสานนี่ นกป่าคือเต้นขึ้นนี่เฮ้ยเต้นลงมาแล้วครับ เต้นดีเต้นดีพี่น้อง เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องพี่น้อง อู้ไปอีกแล้วตัวแม่ครับตัวแม่ไปแล้วครับ อู้ยายายา สิเฮ็ดได้บ่ มือนี่ นกปลาคู่ครับ เฮ้ย โดดดีอยู่เด้พี่น้อง โอ้มันคือบ่เอิ่นเอาวะ มีแต่นกปลาครับคู่ เอาละครับคู่แล้วครับนกไม้กับคู่อยู่ เอาอู้เต้นดีอีหลีตัวนี้ เรียกเอาลูกเรียกเอาให้ได้ โอ้นกปลามีค่าล่มเลยครับ นี่ครับเสียงนกปลา เฮ้ยอีกามา โอ้เต้นหนีออกไปแล้วครับ บ่เอิ่นเอานกครับ เสียงดีอยู่เลยครับนกป่า นกป่าเสียงกลางครับ เฮ้ย เฮ้ย ตัวแม่โดดไปใกล้ครับ เฮ้ยอุ้ย คู่แม่ มันบ่คู่ครับ บ่เอิ้นเอาครับ ผมอยากให้นกป่าเหยียบมันจักโตนี่แหมพี่น้องมันสิเก่งขึ้นบ่ซั้นเดะ ให้มันได้รู้นี่ นี่แต่นกป่าครับเอิ้น เอาละครับ คู่อยู่คู่อยู่พี่น้อง เหยียบปาดนี่ละ ปั๊บ ปั๊บโอ้ย อืม เอาตัวใดก็ได้พี่น้องจังหวะนี้เอา ขอแค่เหยียบครับ สีตัวแม่หรือตัวผู้ก็ได้ครับจังหวะนี้ ปึ๊บอุ้ยพี่น้อง เอาเอาอีกามาทางไหนอีกหลายแต่ที่นี่ เฮ้ยจะมาเห็นผมด้วยอีกานี่ โอ้ยเนาะ ครับเสียงนกป่าเสียงกลางครับ นั่นครับเอินแล้วเอินแล้วเอินแล้วพี่น้อง เอินเอาบอกละ นั่นละ นั่นละ นั่นละลูก มันต้องยังสี่มันต้องยังสี่ เออ ยังสี่ตัวลูก เอาละชวนนกป่าทะเลาะแล้วครับ นกป่าก็นั่งอยู่หันแล้วครับใกล้ๆหันละ เหลืออีกบ่ไกลเด้ครับศอกหนึ่ง ไอ้ยะนกป่ามีคารมอยู่ครับ มีขัดมีขัด เอินแล้วครับเอินแล้วบาดนี้ ให้มันเรียนรู้ไปครับผม โดยวิธีใดนกสิเหยียบเนาะ พอมันรู้แล้วมันหูเองครับบาดนี้ พอนกก็ขยับแล้วมันก็เศร้าครับ เออเอาเอินแล้วครับ เอินไปลูกเอินไป เข้าไปแล้วพี่น้องเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วครับ เขาก็ขันเป็นโจเลี้ยวนี่ ปิดจะโดนแล้วครับ คือว่าดิ แมวนกไม้เนาะครับเนาะ มันบ่ทันได้รู้วิธีการครับ ขอให้ได้จักตัวหนึ่งนี่พี่น้อง นั่นโดดไปแล้วโดดไปแล้ว โอ้ใจจดใจจ่อครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ศอกเดียวพี่น้อง สิเหยียบครับ เอิ้นลูกบักละ เอิ้นลูกเอิ้นลูก เอิ้นอยู่เอิ้นอยู่พี่น้องเอิ้นอยู่ ปกตินกตัวนี้มันสิมักจิบปีกเลยครับ นี่ครับมันเพิ่งจิบนี่นกป่าก็เริ่มหนหวยเริ่มหนเริ่มห้วยแล้วครับเดี๋ยวนี้ เริ่มโดดอ้อมไปอ้อมมาแล้วครับ เอิ้นอยู่พี่น้อง อันโดดหนีไปอีกไหม ไอ้ยา เอิ้นอยู่เอิ้นอยู่ เหลือบ่ไกลเลยพี่น้องมันโดดอ้อมเพนียดอยู่หั่นครับงามันหลายครับต้นนี้ นั่นเรียบร้อยครับ นั่นเรียบร้อยครับ โอ้อดสวาเนี่ย โอ้ตีไข่แตกจนได้ครับ เดี๋ยวปล่อยไว้จักน้อยก่อนพี่น้อง ให้มันได้ใจก่อนให้มันหูครับ เห็ดจนได้นะครับผมนกไม้ ออกสิบห้าเทียครับ โอ้เทียที่สิบห้านี่ผมว่าผมสิเศร้าเด้ครับคันมันบ่ได้เนาะ โอ้ โล่งโล่งครับพี่น้องบาทนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องบ่าวอีสานปล่อยไว้จักน้อยก่อนครับตามคำอาจารย์เพิ่นบอกมานะครับผม อาจารย์ผมกับพี่จ้ากบนี่แหละครับเพิ่นว่าคันนกไม้ นั่นตัวแม่ออกไปแล้วครับ ตัวแม่ไปแล้วครับ นกไม้นี่คันติดเชลยให้ทิมไว้ก่อนนะครับผมถ้ามีเวลาเนาะ เอาเดี๋ยวบ่าวอีสานพาไปเบิ่งครับโอ้ ยี่สิบสี่นาทีครับ ใส่เวลาเนาะ เชลยตัวแรกสิเป็นจังไดเดี๋ยวปล่อยไว้สักครู่ครับเดี๋ยวบ่าวอีสานพาไปเบิ่งครับผม ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้ยีแหล้วหลายเลยครับย่ำนี่ แต่ว่าแล้วหมู่นี่ก็ บ่ นั่นดอกครับบ่ มีผิดมีภัยปานใดดอก แต่คันมันเห็นมันก็เอาคือกันเด้ครับ ไปเบิ่งกันพี่น้อง เชลยตัวแรกเนาะ ออกสิบห้าเที่ยนี่แหละพี่น้องบ่าวอีสานนับมาเนาะ <laughs> โอ้ นกเขาเกือบทุกเที่ยได้พี่น้องแต่มันเฮ็ดบ่ได้ครับ มีมือนี่แหละครับ บ่าวอีสานว่าสิ บะผมบอกมันว่าคันมือนี้บ่ได้นี่ผมว่าผมสิขายมันเนาะพี่น้องเนาะ มันจัดจนได้ครับบาดนี้ <laughs> โอ้คูมันไหวเนาะพี่น้อง โดดไปโดดมาโดดไปโดดมาโดดอ้อมซ้ายอ้อมขวาอยู่ครับ เสียดายครับกล้องหน้าสิ ที่บ่าวอีสานตั้งไว้มันหนาสิบ่เห็นหรอกครับ โอ้เด็ดเด็ดเด็ด เชลยมีคาล้มแน่เด้อพี่น้องตัวนี้ ตัวแรกของหมอครับ <laughs> ดินแล้วครับ เสียงกลางครับ นี่ติดฟังนี่ครับ ฟังนี่เลยครับ กล่องโอ้พี่น้องเอ้ย ดับไปจะโดนแล้วครับ น่าจะบ่มีช็อตมีหยังให้พี่น้องได้เห็นหรอกครับผม เดี๋ยวบ่าวอีสานเอาลงมาให้เบิ่งครับผมแต้มแรกนะครับ สิเป็นโตจังไดนะครับผมโอ้ถามาจังว่า บกโดน ตีไข่แตกแล้วครับ จัดจนได้ลูกเอ้ย ต้องจังสี่ตัว เราบอกลา โอ้งามเนี่ยพี่น้องนกอะ สุดยอดครับสุดยอดสวยงามครับ ตัวนี้ นกไม้ เฮ็ดให้เราครับ โอ้ คาลมมีเด้อครับตัวนี้ ถ้าแม่นตัวนั่นก็กุกหนึ่งครับที่มันขันอยู่นี่เนาะบ่าวอีสานได้ยินไว้แต่มื้อวานครับมื้อนี้ก็ได้ยินมันขัน แต่มันมาหรอสีคำนี่ครับเบิ้งอีตะเวนลงเบิดแล้วครับ บ่าวอีสานใส่ตะบายสามนะครับหม่องนี้บ่แม่นเว้าโพดครับทาจังว่า โมเมนสองชั่วโมงมันบ่ครับนี่อยู่นี่ที่แรกมันก็ขันโยนไปสองยก มันเป็นทรงบ่อยากขันสำเร็จพี่น้องพอจะ นกปลามา มันบัดเรียกเอาโยนเอาเนาะพี่น้องเนาะ จัดแล้วลูกเอ้ยจังสี่เจ้าเนาะ จังสี่แมน ขนาดขนปีกกำลังปงครับ <laughs> ที่แล้วมันเสียกพันเนี่ยใส่เขาครับมันคู่ใส่เขาแล้วบัดนี้มันเจาะเนาะ เสียกก็คือว่ามันสิมุดออกมาตีนะครับ บัดนี้หลังๆ บ่าวอีสานเหลียวมามันจิบปีกเอาครับบ่เหลือครับคันมันจิบปีกจังสีตลอดเนาะ เอาหวังว่าสิเก่งไปหนาเนาะ ต่อสิบห้าเที่ยครับ ตัวนี้บ่าวอีสานสิตั้งชื่อเลยครับว่า เจ้า อาร์ สิบห้า เนาะพี่น้องเนาะ สิบห้าเที่ยมันได้นะครับผม คือได้เนาะพี่น้องเนาะ อาร์ สิบห้า เนาะพี่น้องเนาะนกตัวนี้ เอาเสียงใหญ่คาล้มนะครับ จัดอีหลี จัดแล้วนะครับผม ออกสิบห้าเที่ย เอาเอาถือว่าผ่านนะครับผม แข่งบักใหญ่เลยครับตัวนี้เบิ้ง นกออกนวลๆคือเก่าครับ แถวนี้ ลายข้อนี่ ทีตึบเลยครับตัวนี้ ออกขาวมากกลัวครับ ตัวแม่บินออกไปแล้วนะครับผมแต่ตั้งแต่นกตัวนี้ถือพุ่นแล้วครับ บ่าวอีสานปล่อยไว้ข้าวหนึ่งเนาะให้มันได้ใจครับอาจารย์บอกวางสั่นเนาะ นี่ครับ โอ้แกมันได้หนีไปทางอื่นหน่อยนี่บักละ ผมบอกมันว่า คันมือนี่มันบ่จัดนี่ผมสิขายมันนะครับผม สิขายให้หมู่เพิ่นถ้าเทียเพิ่นเอาไปฟังเสียงฟังหยังนะผมนึกว่ามันสิบ่หมานครับ เอามันเฮ็ดได้แล้วครับบาดนี้ เดี๋ยวรอลุ้นคลิปหน้านะครับผม ว่าสิได้อีกบ่สิหมานอีกบ่มันสิเก่งไปหนาบ่นะครับหรือว่าสิเป็นไปทั่วไปทีบอีกคือเก่านะครับถ้าลุ้นนะครับ เอาเดี๋ยวบ่าวอีสานเก็บนกสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเฮาไปถ่าบ่าวเต้ยอยู่ถนนนะครับผม ว่าบ่าวเต้ยสิหมานบ่นะครับ เอาครับหมานมาแล้วครับผม เจ้า R R สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะตั้งชื่อให้เลยครับ เยี่ยมครับ อะ หัวแต่ใดว่าหันนี่ไหม
โอ้น้องแล้วเขาอ่ะ
หัวแต่เข่าไหม ถ่ายเกือบสองชั่วโมงวางได้ครับเบ้า
หนึ่งสอง
ไอ้ยา คือดังแต่ครับช่วงนี้ เฮ้ ออกคู่กันเนี่ยบ่เคยผ่านเลยเนาะใช่ล่ะ <laughs> เอาใส่น้ำกันทั้งสันน่ะ เอา <laughs> พี่น้อง นกสองหัวครับนี่ เคยเห็นว่า <laughs> อู้ ผูแม่ทั้งสองเลย คือจังได
แม่ตัวหนึ่งเทิกตัวหนึ่ง
เออกับผูแม่ทั้งสองนั่นแหละ
เออ
เออโอ้ บอกผิดมองใดเออ เบิ่งพี่น้องนกสองหัวครับ เคยเห็นว่าครับ แปลกอยู่นี่
ใครของปัง
<laughs> เอาถือว่าผ่านเนาะบ่าวเนาะ
ผ่าน
บ่เคยแพ้กันจักเที่ยครับจังว่านี่ แต่มื้อนี้บ่าวอีสานแพ้อยู่บ่าวเต้ยได้สองแต้มเนาะ แต่ว่าบ่าวอีสานดีใจอยู่ครับมื้อนี้ ที่นกไม่เฮ็ดได้เนาะ ได้ตั้งชื่อมันว่าบัก อาร์ สิบห้า ครับมันได้ มันจับเชลยตอนที่ออกฝึกครั้งที่สิบห้าเนาะ นกพี่น้องมีตัวใดฝึกโดนก็นี่บ่ครับ ตัวนี้ถือว่าโดนแล้วเด้ ส่วนสิได้เชลยแหมสิบห้าเที่ยบ่นี่แหม เกียบมัน ได้ไปอยู่กับอันกับผู้อื่นเนาะครับนี่ นี่ เสียงกลางครับมีคาล้มครับ ลายข้อเนี่ยโว้ทีตึบเลยครับเบิ้ง ลายข้อบักยางเหลึกเลยครับลามลงมาเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งครับ สนใจสอบถามได้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวอีสานแบ่งสู่ตัวนะครับ
อันนี้
นี่ครับ
อ่างสองคำเสียงใหญ่
มี มีอ่างอีก
อืม
เสียงไง
อืม
บึ้มปะ หือ
สองกุก
ตาอ่างนี่ก็คุ้มแล้วครับ หูอีกว่าสองกุ๊ก
มันขันโยนอยู่
โดนบ่จังได ให้ได้แต่ที่แรก
โดนเติบ โดนเติบอยู่
มันเถียงดิ
อืม
มีอีกบ่นกทางผุน
มันห่างมันล่มโพดจำ
เออเนาะ ส่วนสิมาถ่าจนโอ้ยพี่น้องว่าจนว่าสิ
มันบ่ได้ยิน มันบ่ได้ยินเสียงนก
เหงานอนนะ นะครับ โอ้ลายข้อบักยางงามเลยเด้อพี่น้องนกตัวนี้เบิ่งครับบักยางเหลือกเลยครับลามลายข้อลำลามเนาะ ขาลมมีอยู่เด้อครับขัดขัดดูอยู่ครับตามที่บ่าวอีสานได้ยินเนาะ มันล้มแน่ครับมันเลยบ่ค่อยได้ยินปานใดกล้องตัวนั้นก็ตัดไปก่อน เอาอย่างใดก็ถือว่า ผ่านเนาะบ่าวเนาะมื้อนี้
ผ่านอยู่
ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับที่มาไกลนะครับ ว่าสิเอามันมาฝึกคักๆละมื้อนี้ให้มันได้เฉลยคักๆครับ ก็เป็นไปตามที่หวังไว้นะครับผม อ่าสุดท้ายนี่ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะคลิปนี้เนาะบ่าวเนาะ
แม่น
ก็ขอบุญขอบคุณนะครับผมพี่น้องทุกท่านครับที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปนี้ครับ
ทำคือเก่า
สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมกับบ่าวเต้ยขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ